ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่ปีศาจตะขาบสามตาได้ขโมยไข่มุกสีแดงและสีทองไปจากโมโรฮะและเซซึนะ ก็ได้เกิดอุโมงค์กาลเวลาขึ้น พาโมโรฮะและเซซึนะเดินทางข้ามเวลาไปยังยุคปัจจุบัน และพวกเขาก็ได้มาพบกับโทวะ หลังจากนั้นปีศาจตะขาบสามตาก็ได้รับรู้ถึงพลังของไข่มุกสีเงินที่อยู่กับโทวะ มันจึงเบนความสนใจและโจมตีเข้าใส่โทวะในทันที โทวะใช้ดาบคิคุจูมันจิของเธอฟันเข้าไปที่ตัวของปีศาจตะขาบสามตา หลังจากนั้น ดาบคิคุจูมันจิของเธอก็ได้หักลง เอาละครับสำหรับในตอนที่ 3 นี้นะครับ ก็เปิดฉากมาด้วยโทวะรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากที่ดาบของเธอเนี่ยหักลง โดยโมโรฮะก็บอกกับโทวะว่า ก็นี่มันคือดาบคิคุจูมันจิของปลอมยังไงล่ะ ทั้งลวดลายต่างๆของดาบเนี่ยก็มีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง และปีศาจตะขาบนะครับ ก็ทำท่าทีที่จะโจมตีโทวะเพื่อจะแย่งชิงเอาไข่มุกสีเงินไปจากเธอ แต่ดูเหมือนว่าโทวะนะครับจะไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าปีศาจตะขาบเนี่ยมันพูดถึงอะไร ก่อนที่โทวะจะเริ่มฟิวขาดขึ้นมาจริงๆ และดวงตาของเธอก็เกิดแสงสีเงินขึ้น เกิดใบดาบสีฟ้าก่อตัวขึ้นจากด้ามดาบคิคุจูมันจิที่หักไปแล้ว เรียกได้ว่าเป็นฉากที่ผมเนี่ยขนลุกมากครับ สุดยอดมากเท่มากๆเลย และโทวะก็ใช้ดาบนั้นแทงไปที่ท้องของปีศาจตะขาบเขาอย่างจังสวบ นั่นทำให้โมโรฮะรู้สึกตื่นเต้นมากๆที่โทวะสามารถสร้างดาบพลังอสูรขึ้นมาจากพลังของตัวเองได้ หลังจากที่โทวะใช้ดาบแทงไปที่ท้องของปีศาจตะขาบ ดาบสีฟ้านั้นก็หายไป โดยที่ตัวของโทวะเองก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่านั่นเธอทำได้ยังไงหรือว่าเธอทำยังไงจึงทำให้มันเกิดขึ้น ต่อมาโมโรฮะก็ได้ตะโกนบอกโทวะว่าให้รีบจัดการกับปีศาจตะขาบซะ แต่ตัวของโทวะก็กลับยังไม่รู้วิธีการควบคุมพลังของเธอนะครับ ปีศาจตะขาบพุ่งตัวที่จะทำร้ายคุณตาและก็คุณแม่ของคาโงเมะ รวมทั้งเมอิด้วย เมอิ คือคนที่ผมเคยเรียกว่าเมยก่อนหน้านี้ครับ ที่เป็นลูกของโซตะที่จริงต้องอ่านว่าเมอินะ ต้องขอโทษด้วยครับ ก่อนที่ซาสึนะนะครับจะใช้ง้าวของเธอแทงทะลุกะโหลกของปีศาจ จนมันสิ้นฤทธิ์พร้อมกับโค้ดเด็ดที่พูดว่า เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว เท่สุดๆอย่าบอกใครเลยครับ ตัดภาพมาที่พวกของโทวะนะครับ โทวะนะครับเข้าไปคุยกับเซซึนะแต่กลับถูกเซซึนะถามกลับมาว่า เจ้ารู้จักชื่อของข้าได้ยังไง ดูเหมือนว่าเธอนะครับจะไม่มีความทรงจำของโทวะหลงเหลืออยู่เลย ถัดมาเมื่อร่างกายของปีศาจตะขาบค่อยๆสลายไปนะครับ ไข่มุกทั้ง3ไม่ว่าจะเป็นไข่มุกสีแดง ไข่มุกสีทอง หรือแม้กระทั่งไข่มุกสีเงินเนี่ย ก็มีปฏิกิริยาต่อกัน ก่อนที่เรานะครับจะได้เห็นคุณตาของคางโงเมะซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็คือคุณตาทวดของโทวะกับเมอิเนาะ แล้วก็คุณแม่ของคางโงเมะที่ปัจจุบันเนี่ยก็คือคุณย่าของโทวะกับเมอิได้หวนรำลึกถึงเรื่องราวของคางโงเมะและก็อินุยาฉะที่มีความไปละม้ายคล้ายกับโทวะในตอนนี้ ถัดมาโมโรฮะนะครับรู้สึกตื่นเต้นกับแสงไฟยามค่ำคืนของกรุงโตเกียวมากๆ และเราก็จะได้เห็นโทวะนะครับที่พยายามจะขอโทษเซซึนะขอโทษแล้วขอโทษอีกเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เธอเนี่ยทิ้งเซซึนะเอาไว้จากเหตุการณ์ไฟไหม้ป่า โทวะนะครับพยายามเดินเข้าหาตัวของเซซึนะแต่เซซึนะเนี่ยก็กระโดดหลบได้อย่างรวดเร็วและยังพูดอีกว่า ข้าไม่รู้จักเจ้าถ้าเจ้ายังรักชีวิตตัวเองอยู่แล้วก็อย่าได้มาเข้าใกล้ข้าอีก แต่ตัวของโทวะนะครับก็ไม่ฟังแล้วก็พยายามเดินเข้าหาเซซึนะอยู่เรื่อยๆ เซซึนะตัดสินใจจะฟาดง้าวใส่ ตัวของโทวะ แต่โทวะก็สามารถหลบได้ ก่อนที่โมโรฮะจะเข้ามาขัด ทั้งสองเอาไว้ แล้วก็แนะนำตัวกับโทวะว่าข้าชื่อว่าโมโรฮะแต่คนส่วนใหญ่เรียกข้าว่านักปราบวิญญาณโมโรฮะ และก็หันไปถามโทวะว่า เจ้าชื่ออะไรเป็นพี่ของเซซึนะจริงหรือเปล่าโทวะนะครับก็ได้พยายามอธิบาย เรื่องที่เธอเนี่ยแยกกับเซซึนะในเหตุการณ์ไฟไหม้ป่าเมื่อ10 ปีก่อน แต่ทว่าตัวของเซซึนะนะครับกลับบอกว่าเธอเนี่ยอยู่คนเดียวมาตั้งแต่เกิด โมโรฮะนะครับตั้งข้อสังเกตว่าทั้งโทวะและก็เซซึนะเนี่ยเป็นลูกครึ่งอสูรด้วยกันทั้งคู่ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีไข่มุกสีรุ้งในดวงตาเหมือนกัน ซึ่งโมโรฮะนะครับสามารถรับรู้ได้ถึงพลังอสูรด้วย และโมโรฮะเนี่ยก็ยังอธิบายเรื่องราวของลูกครึ่งอสูรให้กับโทวะฟัง ซึ่งลูกครึ่งอสูรเนี่ยก็คือสายเลือดที่เกิดจากอสูรและก็มนุษย์ และโมโรฮะนะครับก็ยังบอกอีกว่าทั้งโทวะและก็เซซึนะเนี่ยมีพลังอสูรที่มีความคล้ายคลึงกันเอามากๆแล้วก็มาจาก ครึ่งอสูรเหมือนกัน การที่เป็นครึ่งอสูรนะครับเป็นสิ่งที่คอยกวนใจเซซึนะอยู่ นอกจากนี้นะครับโมโรฮะเนี่ยยังเดาถูกราวกับว่าเป็นคนเขียนบทเองอย่างนั้นแหละว่าโทวะกับเซซึนะเนี่ยเป็นลูกของเซตโชมารู ปีศาจอสูรผู้ยิ่งใหญ่นะครับ แต่โทวะนะครับกับเซซึนะเนี่ยก็ยังไม่รู้จักเลยครับว่าตัวของเซตโชมารูเนี่ยคือใคร ก่อนจะตัดภาพมาที่หน่วยพิฆาตอสูรนะครับที่กำลังคุยกับคุณยายไคเดะอยู่โดยฮิซุยเนี่ยรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเลยหลังจากที่คุณยายไคเดะบอกว่าเซซึนะเนี่ยเป็นลูกครึ่งอสูรและนอกจากนั้นก็ยังเป็นลูกของเซโชมารุอีกด้วย คุณยายไคเดะยังบอกอีกด้วยนะครับว่าเมื่อ14 ปีก่อนเซโชมารุเนี่ยมาหาคุณยายไคเดะและก็มาเอาลูกแฝดของเธอไป จนกระทั่งเซซึนะนะครับกลับมาหาคุณยายไคเดะและบอกว่าจะมาขออยู่กับคุณยายไคเดะ ซึ่งเธอบอกว่ามันคือพิธีกรรมความกล้ากับความขลาด มันเหมือนกับพิธีกรรมของเหล่าปีศาจรุ่นเยาว์นะครับที่จะต้องออกไปเผชิญโลกกว้างแล้วก็เติบโตขึ้น โคฮาคุนะครับสนใจเรื่องของลูกแฝดว่าแฝดอีกคนหนึ่งเป็นยังไงบ้างแต่คุณยายไคเดะนะครับก็บอกว่า เธอเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าแฝดอีกคนหนึ่งเป็นตายร้ายดียังไง ไม่แน่แฝดอีกคนหนึ่งอาจจะตายไปแล้วก็ได้จากความเกลียดชัง แล้วก็ตัดภาพกลับมายังยุคปัจจุบันอีกครั้งนะครับโดยที่เซซึนะเนี่ยบอกกับโทวะว่าให้พิสูจน์ตัวเองว่าถ้าเธอเป็นพี่ของฉันจริงๆเนี่ยจะให้มาต่อสู้ด้วยกัน แต่โทวะนะครับก็ปฏิเสธอย่างแน่นอน เธอเนี่ยมั่นใจอยู่แล้วว่ายังไงเซซึนะเนี่ยก็คือน้องสาวฝาแฝดที่พลัดพรากของเธอนั่นเอง หลังจากนั้นไม่นานนะครับก็มีปีศาจรากไม้ชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าฮิโตคงจะทำการยึดร่างของโทวะ ก่อนที่มันจะบังคับร่างของโทวะเนี่ยให้ไปโจมตีทั้งสองโมโรฮะบอกว่าฮิโตคงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่อันตรายแต่ทว่าถ้าหากมันยึดร่างของใครได้แล้วก็มันก็จะสามารถใช้พลังของเขา ได้อีกด้วย ทางด้านแม่ของคางโงเมะนะครับก็รู้สึกได้ถึง ความละม้ายคล้ายคลึงระหว่างโมโรฮะกับคางโงเมะนะครับ เพราะว่าทั้งสองเนี่ยมีแววตาที่เหมือนกันมากๆทันใดนั้นเองนะครับฮิโตคงนะครับก็ได้ควบคุมร่างของโทวะและใช้พลังของดาบคิคุจูมอนจิเข้าไปฟันใส่เซซึนะ และเซซึนะนะครับก็คิดว่าจะเอาจริงโดยไม่คิดว่าโทวะเนี่ยเป็นพี่สาวของเธอแน่นอน เธอนะครับปล่อยพลังเงาระเบิดสลาตันสร้างพายุหมุนขนาดใหญ่ขึ้น แต่โทวะนะครับที่ถูกฮิโตคง สิงอยู่ก็สามารถทำลายพายุนั้นได้อย่างง่ายดาย และพร้อมที่จะโจมตีเซซึนะ แต่ก็มีลำแสงรูปมังกรสีแดงนะครับพุ่งมาหยุดร่างของโทวะเอาไว้ ใช่ครับ นั่นคือพลังจากดาบคุริคารามารุ ซึ่งเป็นดาบของโมโรฮะนั่นเอง ก่อนที่ร่างของโทวะนะครับ จะวิ่งเข้าโจมตีเซซึนะไม่ยั้งก่อนที่เซซึนะเนี่ย จะใช้ท่าไม้ตายอีกท่าหนึ่งที่ชื่อว่า ท่าแส้นกนางแอ่น เกิดเป็นแสงสีเขียวคล้ายนกนะครับไปโจมตีใส่โทวะ แต่นั่นนะครับก็ยังไม่สามารถทำอะไรกับโทวะได้เลย แต่ทันใดนั้นเองนะครับเมอิก็ได้เข้ามาขัดจังหวะ ปีศาจฮิโตคงนะครับเห็นอย่างนั้น ก็จึงเปลี่ยนเป้าหมายนะครับจากการยึดร่างของโทวะอยู่ก็เปลี่ยนไปยึดร่างของเมอิ เซซึนะนะครับพร้อมที่จะจัดการกับ ฮิโตคงที่อยู่ในร่างของเมอิแล้ว แต่ทว่าโทวะก็ได้มาขวางเอาไว้ เธอนะครับไม่ต้องการที่จะสร้างปัญหาอะไรไปมากกว่านี้อีกแล้ว นอกจากนี้นะครับฮิโตคงในร่างของเมอิเนี่ยก็ยังเอาก้อนหินมาทุบโทวะไม่ยั้งเลย แต่โทวะนะครับก็เข้าสวมกอดเมอิ เซซึนะนะครับเห็นอะไรบางอย่างเธอจึงใช้ ท่าที่ชื่อว่าพระจันทร์ผีเสื้อราตรี เป็นท่วงท่าที่วาดเงาเป็นรูปวงกลมนะครับเหมือนกับพระจันทร์เต็มดวง แล้วก็จะมีผีเสื้อบินออกมา ใครที่โดนท่านี้เข้าไปนะครับก็จะรู้สึกง่วงแล้วก็หลับไปในที่สุด หลังจากนั้นนะครับเซซึนะนะครับก็ใช้ยาของพวกนักล่าอสูรจัดการกับฮิโตคง ก่อนจะตัดภาพมาที่พวกของคุณยายไคเดะ คุณยายไคเดะกำลังถามโคฮาคุและก็ฮิซุยอยู่ว่าปีศาจตะขาบสามตาเซซึนะและก็โมโรฮะเนี่ยหายตัวไปใกล้ๆกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ใช่หรือเปล่า นอกจากนี้ฮิซุยนะครับก็ยังไปพบเข้ากับเศษซากของกระบาลรากที่บริเวณรากของต้นไม้แห่งกาลเวลาอีกด้วย ซึ่งปีศาจประเภทรากไม้นะครับจะมีความสามารถในการดูดซับพลังของร่างต้นเหมือนกับที่ฮิโตะคงสามารถใช้พลังของโทวะได้นั่นเอง แต่กระบาลรากนั้นแย่กว่านั้นครับ คุณยายไคเดะท้าความเล่าเรื่องราวของบ่อกินกระดูก ที่เป็นทางผ่านให้กับคางโงเมะมายังยุคเซนโกคุว่าเป็นเวลากว่า 15 ปีแล้วหลังจากที่บ่อกินกระดูกเนี่ยไม่ทำงาน แต่นั่นก็ยังแสดงให้เห็นว่าบนโลกใบนี้มีความสามารถในการเดินทางข้ามเวลาอยู่ได้จริงๆ โดยบ่อกินกระดูกนั้นถูกสร้างขึ้นมาจากไม้ของต้นไม้แห่งกาลเวลา และเมื่อกระบาลรากไปยึดติดอยู่กับต้นไม้แห่งกาลเวลา แบบนี้ก็แสดงว่ามันอาจจะดูดซับพลังงานในการเดินทางข้ามเวลาของต้นไม้แห่งกาลเวลามาด้วยอย่างแน่นอน ดังนั้นเซซึนะและโมโรฮะก็เดินทางข้ามเวลาไปยังโตเกียวที่ที่คางโงเมะจากมา ฮิซุยยังถามต่ออีกว่าจะสามารถเดินทางกลับมาได้หรือเปล่า แต่คุณยายไคเดะก็บอกว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้นน่ะสิ ก่อนจะตัดภาพกลับมายังยุคปัจจุบันนะครับ ตัวของโซตะกำลังคุยอยู่กับโมเอะฮิกุราชิ เอ๊ะ โมเอะฮิกุราชิก็คือภรรยาของโซตะนั่นเอง ถ้าใครนะครับ หรือว่าแฟนคลับคนไหนเนี่ยที่คิดว่าโซตะน่าจะได้ลงเอยกับฮิโตมิจังแล้วเนี่ย ก็คงจะต้องกินแฮวซะแล้ว ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน ผมอุตส่าห์คิดว่าโซตะเนี่ยจะได้คบกับฮิโตมิจังซะอีก แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นการเปิดเผยตัวละครใหม่ๆ จะได้ขยายจักรวาลออกไปเนาะ ซึ่งตอนนี้นะครับโซตะกับโมเอะซังเนี่ยก็กำลังคุยกันเรื่องการมีอยู่ของปีศาจในยุคปัจจุบันแล้วก็การมีอยู่จริงนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับโมเอะก็ยังพูดถึงดาบคิคุจูมอนจิที่ไปยืมมาเนี่ยมันเสียหายซะแล้ว นอกจากนี้เมอินะครับก็ยังชื่นชมโทวะใหญ่เลยครับว่าพี่โทวะเนี่ยเก่งจังมีพลังด้วย โดยโซตะนะครับบอกว่าถ้าจะบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยรู้เรื่องราวนี้มาก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นการโกหกครับเพราะว่าโซตะเนี่ยรู้มาตลอดครับว่าโทวะเนี่ยมีพลัง เมอินะครับก็ได้ถามว่าจะไม่เป็นอะไรแน่หรอที่ตัวของโทวะและก็เซซึนะและก็โมโรฮะเนี่ยไปใช้พลังอยู่ข้างนอก โดยตัวของโมเอะนะครับก็ตอบออกมาอย่างทันทีเลยครับว่าตัวของโทวะนะน่าจะไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าปกติเนี่ยก็เป็นต้นเหตุของความวุ่นวายอยู่แล้วโซตะรีบเสริมทัพทันทีครับว่าปัญหาจริงๆน่ะน่าจะอยู่ที่2คนที่เดินทางมาจากอีกยุคหนึ่งต่างหากก่อนที่โมโรฮะจะเดินแก้ผ้าออกมาจากห้องน้ำหลังจากอาบน้ำเสร็จ โดยโซตะนะครับ พูดให้กับทั้งสองคนฟังว่า ตัวของโมโรฮะเนี่ยเท่าที่ฟังมาจากแม่ โมโรฮะน่าจะเป็นลูกสาวของคางโงเมะซึ่งก็แปลว่าเป็นญาติกันนั่นเอง ซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานนั่นเอง โมเอะนะครับก็มีความคิดที่จะให้ทั้งโมโรฮะและก็เซซึนะเนี่ยมาพักอยู่ที่นี่ด้วยเมอิก็ดีใจใหญ่เลยที่ตัวเองจะมีพี่สาวถึง3คน ก่อนจะตัดภาพกลับไปยังห้องนอนของโทวะ โมโรฮะนะครับถามเซซึนะว่าจะไม่ยอมรับโทวะเป็นพี่สาวจริงๆหรอ เซซึนะนะครับก็ยังคงแคลงใจอยู่ แล้วก็ให้เหตุผลว่าคนที่ผลอยหลับไปตามอำเภอใจแบบนี้ยอมรับให้ไม่ได้หรอก โมโรฮะนะครับแบบ พูดแทรกขึ้นมาทันทีเลยว่าเธอน่ะไม่เคยนอนหลับเลยสินะเซซึนะนะครับก็ ไม่เคยนอนหลับแน่ๆเลย เพราะว่าถูกผีเสื้อแห่งความฝันกัดกินความฝันออกไปอย่างแน่นอน และนั่นนะครับก็ทำให้เธอไม่เคยหลับเลย และก็ไม่มีความฝันอีกต่อไป ทีนี้นะครับเซซึนะนะครับ ก็ไม่หลงเหลือความทรงจำในวัยเด็กด้วยเนี่ยก็เป็นเพราะการถูกช่วงชิงไปจากผีเสื้อแห่งความฝันนั่นเอง โทวานะครับก็กำลังตื่นอยู่แล้วก็ได้ยินทุกอย่าง และเธอเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันเป็นความผิดของเธอเองที่ปล่อยตัวของเซซึนะไว้อย่างนั้นนะครับ โทวะตัดสินใจลุกขึ้นจากเตียงนะครับแล้วก็หันไปหา ตัวของเซซึนะและก็เรียกว่าเซซึนะ จบตอนที่3โอ้โห
แถมครับแถมแถม
โอ้โหเป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากดูตอนที่3จบลงไป เพื่อนๆชอบตัวละครตัวไหนบ้างหรือเปล่าผมเนี่ยอยากจะบอกว่าผมชอบตัวของโมโรฮะเป็นพิเศษเลยครับผมรู้สึกว่าเป็น combination ระหว่างตัวของอินุยาฉะกับตัวของคางโงเมะที่ลงตัวมากๆเลยเพื่อนๆชอบตัวละครตัวไหนอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมกันได้นะ แล้วก็ผมอยากจะบอกว่ามีประเด็นที่น่าสนใจอยู่ในตอนนี้ด้วยนะครับก็คือตัวของเซโชมารุครับว่าทำไม เขาเนี่ยถึงจะต้องไปเอาลูกแฝดมาจากคุณป้าไคเดะคุณยายไคเดะเนี่ย แล้วใครเป็นแม่เด็กแล้วทำไมถึงไม่ให้แม่เด็กเป็นคนดูแลล่ะแล้วถ้า ลินเป็นแม่เด็กเกิดอะไรขึ้นกับลินหรือเปล่าอันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกนะ และผมก็อยากจะอวยนิดนึงผมรู้สึกว่าฉากแอคชั่นเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยนะครับผมรู้สึกว่าชอบการออกแบบสีมากๆเลยทั้งแบบสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองสีส้มสีแดงเนี่ยโอ้โห สุดยอดมากๆเลย ก่อนจากกันไปนะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้กันคนละ1ไลค์ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ผม Arnold Ne ก็จะต้องขอตัวลาไปก่อน อาริกาโต บาย